สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนค่ะ
หาดตาแหวน น้ำลงมากเลยช่วงนี้ ตอนนี้ คนเที่ยวเยอะมาก ไม่ถึงกับเยอะค่ะ คนไม่ไม่ได้แออัดมาก บรรยากาศดีมาก แดดก็แรงมาก แดดก็แรงมากเช่นกันค่ะ เป็นที่เที่ยวที่เขาว่าสวยที่สุดในเกาะล้านค่ะ เป็นที่ที่นิยมมากที่สุดอันดับหนึ่ง เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปบนนู้นบนเขา ถ่ายรูปลงมา หาดสะอาดค่ะ ทะเลสวย มีที่กั้นให้เล่น ปลอดภัยค่ะ น่าเที่ยวค่ะ
เราถ่ายไม่ได้
เป็นถนนเลียบชายหาดค่ะ สวยมากๆ ไฟมาเปิ้ลอะไรบุ้ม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 อืมโอ้
เอาหมามาด้วย
สวย สวยมาก ที่นี่เกาะล้าน บรรยากาศดีมากเลย แดดเผาแล้ว <laughs> แดดเผา บรรยากาศดีมากแต่แดดเผา ถ้าเราลงไปเล่นน้ำเราจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะเนี่ย
เอาเลยแม่
เอาเลยแม่
นั่งดู
<laughs> นึกว่าจะไปด้วยจะนั่งดู <laughs> น้ำทะเลดีมากเลย สวยมาก คือดีงามค่ะ สวยมาก มาชมบรรยากาศทะเลเกาะล้านค่ะ นี่คือหาดตะแหวน น้ำสะอาดค่ะ ทะเลสะอาดมาก น่าเที่ยวมากเลยค่ะ
มาได้ไหมเนาะ พี่เคยค่อย ขับรถขึ้นเนินหักไม่พ้นเสา ชนเสา โอ้ มาแล้วขาซิ่ง
เขาถามมันตรงไปไหมตรงไปไหมเราก็
ค่ะ เออ ตรงนี้ก็น่าเดิน หาดไม่ใหญ่ค่ะ ก็น่าเล่นเหมือนกันตรงนี้ น้ำลงมาก บรรยากาศก็ไม่เลวค่ะ สวยใช้ได้อยู่ น่าเล่นเหมือนกัน นักท่องเที่ยวของเรากลัวแดด <laughs> นักท่องเที่ยวของเรามาอยู่แต่ในร่ม <laughs>
สามโมง
สวยสวย อ่ะ ต้นไม้นี่เป็นร่มเงาดีมากเลย ถ้ามาว่ายน้ำก็สนุกดีนะเนี่ย หาดตื้น เราลงไปเล่นได้นะเนี่ย ทำไมเราไม่ลงกัน <laughs> ไม่มีชุดมาเปลี่ยน เซอร์เวย์ก่อน ฝั่งนู้นพัทยา ข้ามไปนู่นเป็น พัทยา แผ่นดินใหญ่ เขากระโดดร่มกัน ใครไม่กลัวความสูงมาได้
เออเห็นบอกเขาเล่นอันนั้นไหม
<laughs> เอ้ย
เออใจสิ
คนว่ามันเครื่องไม่หยังเลยวื้อวื้อมันก็ว่าแต่เครื่องตัดใหม่เว้ย
ใจสิ ว่าสปอร์ตสวย
มันเงยแค่เวลาบัดโถว่ะ ไอ้เครื่อง โหนสลิง ข้ามเขา อืมหาดก็เป็นตะเล่นเนาะ
เออ
น้ำก็เป็นตะน้ำใสเป็นตะลงไปว่ายเล่นม่วน ก็ได้เอาชุดมาเปลี่ยน
มันมันก็งามกว่าฟังคุณเนาะเมากันก็ได้ละ
เออหากอันฟังพุ่นเพิ่นว่าหาดอันดับหนึ่งเด้ว่าหาดตะแหวนน่ะ อันดับหนึ่งยอดนิยม
แนวลงข้างล่างไง
แต่ เออ แต่เขาลงมานี่มันหาดนวลนี่มันหาดหน่อยๆแต่มันงามเด้ลงไปเล่นนี่ มันตื่นเป็นตะลงไปเล่นม่วนได้นี่ หาดนวลเป็นหาดเงียบๆหาดน้อยๆคนกับบ่หลาย
มามันไก่เนาะ
แต่ว่าสวย ขับรถเลาะมา ต้องไปเล่นในม่วนได้นี่น้ำตื้นๆ บ่ได้เอาชุดมาเปลี่ยน
คุณน่ะเด็กหน่อย
เออ เขาไม่เขตให้เล่นเนาะ
เออ
ใช่แน่ อู้เป็นตะเล่นแห้งอยู่ดีเด้นี่ คันเอาลูกหลานเข้ามาเหมือนทุกคนเนาะ
เออกินหอดนั่งดูเด้
เฮ้ยนั่งบุตร
แม่หนูอยากไปเที่ยวทะเลอยู่กับจัน
เสีย อืม
คนน่ะเขาลง
เออเขาขี่หลอดเจ้าตินะว่ามาแม่มาแม่
รู้ กาดู
<laughs> พูดน่ะสองคน ขี่เล่น อุ้ยจะได้สิหานไป
เอาไปเกาะต้นไม้อยู่ไปเจอไหนลง
เอา เขาสิมีคนไปนำเฮาดอกว่าคันเฮาบ่เคยขี่มึงขับบ่เป็น
ไปสองคนละสิ
อืมไปสองคน
เที่ยวไว้อยู่
เอาไว้ตัว
สาวน้อยค่ะ
ดูแดดเนี่ย
นอนอยู่
เรามาเดินดูค่ะ มาย่างเบิ่งแล้วก็กลับ แหม งามอีหลี สมบัติวะ
จะไปเจาะอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> ดินมันอันนี้มั้งดินมันถล่มลงมา
เตะของเขาเนี่ย สไลด์ลงมา
อืมดินสไลด์ มันก็เลยกลายเป็น ประติมากรรมทางธรรมชาติ อ่ะ พวกนี้ก็เอาอันนี้ไปหล่อคนเล่น โอ้ยน้ำทะเลงามคัก งามแห้ง อืม หาดเงียบๆหาดคนบ่หลายแต่หาดจะตะเล่น
ลมเย็นดีจัง
อืม
เนาะ
เออ คนบ่หลายเงียบดีแต่หาดน้ำงามแห้ง เป็นตะลงไปเล่นครับ อืม โอ้ ไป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  โอ้ยยังสีเตรียมสุดมาเปลี่ยน อู้คลื่นทะเลงามครับเลย น้ำใสคัก สวยงามค่ะ พักผ่อนหย่อนใจมานั่งดู คลื่นทะเลสวยๆน้ำใสๆน่าว่ายมากเลยนี่ น่าว่ายมากเลย โอ้ยเสียดายเนาะบ่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนเนาะ ว่าน่ะ หาดนวลค่ะ หาดนวลเกาะล้านค่ะ น่ามาเที่ยวนะ มาว่ายน้ำ น้ำตื้นมากเลยเขามีเขตให้ว่ายค่ะ เป็นเกาะเงียบๆไม่มีคน เป็นเกาะที่เล็กๆค่ะไม่เกาะไม่กว้าง ไม่ใหญ่แต่ว่า เป็นเกาะที่ เป็นหาดไม่ใหญ่ค่ะ แต่เป็นหาดที่สวย น่ามาว่ายน้ำ หาดนวลก็เป็นที่ที่ น่ามาเล่นน้ำค่ะ น้ำสวยมาก โอ้สวยสวยคลื่นกำลังมาเลย
ถ่ายวิดีโอน่ะ
ฮะ
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอน่ะ
โอเค
มาหาดนวลค่ะ หาดนวลที่เกาะล้านน้ำใสทะเลสวยน่าว่ายมากเลยค่ะน่าเล่นมากเลยค่ะ เล่นน้ำกันดีค่ะ เอาชุดว่ายน้ำมาว่ายน้ำ นี่เราไม่ได้มาไม่ได้ ตั้งใจมาเราไม่มีชุดมาแล้วก็ ดูก่อน มาดูไว้ก่อนค่ะ
อดใจไม่ไหวค่ะ
ขนาดใส่รองเท้าลงมันยังไม่
<laughs>
เป็นลื่นเลยมันยังยังแข็งเลย
อดใจไม่ไหวค่ะ
รองเท้าลงไม่ได้
ลงอย่างนี้เลย <laughs> เย็นมาก เอ้ย เอ้ย อดใจไม่ไหว ลงมาได้นิดนึงก็เอา เริ่มแล้วมาครึ่งตัวแล้ว ลงมาครึ่งตัวแล้ว อดใจไม่ไหว บรรยากาศดีมาก